การล่มสลายของจักรวรรดิดัตช์ก่อนอังกฤษและอเมริกา จักรวรรดิที่เคยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและการค้ามาก่อนคือจักรวรรดิดัตช์ซึ่งหลังได้อิสรภาพจากสเปน จักรวรรดิดัตช์ต้องหาทหารมาคุ้มกันกองเรือแทนทหารสเปนเพื่อทำการค้าทางการเรือ จึงได้ก่อตั้งบริษัท Dutch East Company ขึ้น โดยมีการขายหุ้นให้กับประชาชนเพื่อหาเงินมาดำเนินการด้วย พอมีเงินมีกองทัพเรือ มีหัวการค้า และมีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ย ก็ทำให้จักรวรรดิดัตช์ไปตั้งอาณานิคมอยู่ทั่วโลก ตอนนั้นประเทศเจริญรุ่งเรืองมากจนคนมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในโลก และมีการใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยอย่างดอกทิวลิปจนเกิดเป็นฟองสบู่แต่ก็ยังผ่านมาได้ แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นเมื่อจักรวรรดิบริติชมาแย่งเส้นทางเดินเรือและการค้า ซึ่งความขัดแย้งครั้งนี้ก็ทำให้เกิดเป็นสงคราม Anglo-Dutch Wars ตั้งแต่ปี หนึ่งหกห้าสอง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สงครามทำให้ประเทศสูญเสียดินแดนและรายได้การค้าไปเยอะ นอกจากนี้ในจักรวรรดิเองก็มีปัญหาด้านการเงินในช่วงก่อนสงครามจะจบด้วย วิกฤตการเงินครั้งนี้เรียกว่า Amsterdam Banking Crisis ซึ่งมีการใช้เครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนอย่างมากจนเกิดปัญหาคล้ายๆกับวิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด และด้วยเหตุนี้จักรวรรดิดัตช์ก็เลยเสียอำนาจไป